มรรคธรรมะที่ควรเจริญ หลักธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ซึ่งสรุปลงในหัวข้อ มรรคธรรมะที่ควรเจริญของอริยสัจสี่นั้น มีหลายหัวข้อด้วยกัน โดยมีมงคล สามสิบแปด ประการ มงคล สามสิบแปด ประการซึ่งเป็นคุณธรรม ที่หากยึดปฏิบัติแล้วจะส่งให้ชีวิตพบเจอแต่ความสุขความเจริญ สำหรับคลิปนี้ เราจะพูดถึงมงคลที่หนึ่ง คือการไม่คบคนพาล คนพาลคือคนที่มีใจขุ่นมัวเป็นปกติ เป็นผลให้มีความเห็นผิด ยึดถือค่านิยมผิดๆ และมีวินิจฉัยเสีย คือไม่รู้ว่าอะไรดี อะไรชั่ว อะไรควร อะไรไม่ควร คนพาลมีลักษณะเป็นคนเหมือนกับเรา คือมีร่างกายประกอบด้วยเลือดเนื้อ เช่นเดียวกับเรา และอาจมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับเราก็ได้ ลักษณะของคนพาลมีสามประการคือ หนึ่ง คิดชั่ว คือการมีจิตคิดอยากได้ในทางทุจริต มีความพยาบาท และมีมิจฉาทิฏฐิ คือ เห็นผิดเป็นชอบ สอง พูดชั่ว คือคำพูดที่ประกอบไปด้วยวจีทุจริต เช่น พูดเท็จ พูดส่อเสียด พูดคำหยาบ และพูดเพ้อเจ้อ สาม ทำชั่ว คือทำอะไรที่ประกอบด้วยกายทุจริต เช่น การฆ่าสัตว์ ลักขโมย ฉ้อโกง ฉุดคร่าอนาจาร ประพฤติผิดในกาม รูปแบบของคนพาล มีข้อควรสังเกตคือ หนึ่ง ชอบแนะนำไปในทางที่ผิด หรือที่ไม่ควรแนะนำ เช่น แนะนำให้ไปเล่นการพนัน ให้ไปลักขโมย ให้กินยาบ้า ให้เสพยา ชวนไปฉุดคร่าอนาจาร เป็นต้น เหล่านี้ถือว่าเป็นพาล สอง ชอบทำในสิ่งที่ไม่ใช่ธุระ เช่น ไม่ทำงานตามหน้าที่ของตนให้เรียบร้อย แต่กลับชอบจะไปก้าวก่ายยุ่งกับหน้าที่การงานของผู้อื่น หรือไปจับผิดเพื่อนร่วมงาน แกล้งยุยง นินทาว่าร้ายกันและกัน เป็นต้น สาม ชอบทำผิดโดยเห็นสิ่งผิดเป็นของดี เช่น การสูบยาได้เป็นฮีโร่ เห็นคนที่ซื่อสัตย์เป็นคนโง่ ไม่กินตามน้ำ ชอบรับสินบน ทุจริตในหน้าที่ หรือช่วยพวกพ้องให้พ้นจากความผิด เป็นต้น สี่ จะโกรธเคืองเมื่อพูดเตือน เช่น การเตือนเรื่องการเที่ยวเตร่ เตือนเรื่องการดื่มเหล้า กลับบ้านดึก เตือนเรื่องการคบเพื่อน เป็นต้น คนพวกนี้จะโกรธเมื่อได้รับการตักเตือนและไม่รับฟัง ห้า ไม่มีระเบียบวินัย เช่น ไม่เข้าคิวตามลำดับก่อนหลัง แต่ชอบแซงคิวอย่างหน้าด้านๆ ทิ้งขยะลงคลอง หรือข้างทาง ไม่เคารพกฎหมายของบ้านเมือง หรือของท้องถิ่น เป็นต้น โทษของความเป็นคนพาล หนึ่ง มีความเห็นผิด ก่อทุกข์ให้ตนเอง สอง เสียชื่อเสียง ถูกติฉินนินทา สาม ไม่มีคนนับถือ ถูกเกลียดชัง สี่ หมดสิริมงคล หมดสง่าราศี ห้า ความชั่วเภทภัยทั้งหลายจะไหลเข้ามาหาตัว หก ทำลายประโยชน์ของตนเองทั้งโลกนี้และโลกหน้า เจ็ด ทำลายวงศ์ตระกูลของตนเอง แปด เมื่อละโลกไปแล้ว มีอบายภูมิเป็นที่ไป โทษของการคบคนพาล หนึ่ง ย่อมถูกชักนำไปในทางที่ผิด สอง ย่อมเกิดความหายนะ การงานล้มเหลว สาม ย่อมถูกมองในแง่ร้าย ไม่ได้รับความไว้วางใจจากบุคคลทั่วไป สี่ ย่อมอึดอัดใจ เพราะคนพาล แม้เราพูดดีๆด้วยก็โกรธ ห้า หมู่คณะย่อมแตกความสามัคคี เพราะการยุยง และไม่ยอมรับรู้ระเบียบวินัย หก ภัยอันตรายต่างๆ ย่อมไหลเข้ามาหาตัว เจ็ด เมื่อละโลกแล้ว ย่อมมีอบายภูมิเป็นที่ไป ประเภทของคนพาล คนพาลมีสองประเภท ได้แก่ หนึ่ง พาลภายนอก คือคนพาลทั่วไป ถึงแม้จะร้ายกาจเพียงใด เราก็ยังมีทางหลีกเลี่ยงได้ แต่มีพาลอีกประเภทหนึ่งที่ร้ายยิ่งกว่า เพราะมักเกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัว และไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้ คือ พาลภายใน สอง พาลภายในคือตัวเราเอง ขณะที่คิดชั่ว พูดชั่ว ทำชั่ว เช่น หนีงาน เที่ยวเกเร ไปยุ่งธุระคนอื่นโดยใช่เหตุ ชอบไปทำงานสาย คนอื่นเตือนดีๆก็โกรธ หลีกเลี่ยงวินัย พูดไม่ไพเราะ ครั้งใดที่เราทำเช่นนี้ ครั้งนั้นเราเองนั่นแหละ คือตัวพาล มีเชื้อพาลอยู่ภายใน ต้องรีบแก้ไข หลักปฏิบัติในชีวิตประจำวัน หนึ่ง หมั่นห้ามใจตนเองจากความชั่วแม้เพียงเล็กน้อย ก่อนที่มันจะลุกลามต่อไป เช่น การนอนตื่นสาย ทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทาง หรือปล่อยให้ที่อยู่อาศัยรกรุงรัง ไม่หมั่นทำความสะอาด สอง อย่าตามนึกถึงความชั่ว ความผิดพลาดในอดีต ทั้งของตนเองและผู้อื่น ผ่านไปแล้วก็ให้แล้วกันไป ถือเป็นบทเรียนที่จะไม่ยอมทำซ้ำอีก แล้วตั้งใจทำความดีใหม่ ให้เต็มที่ สาม ตั้งใจให้ทาน รักษาศีล เจริญภาวนาอย่างสม่ำเสมอ สี่ หลีกเลี่ยงการอ่าน การฟัง การพูด เรื่องเกี่ยวกับคนพาล จะได้ไม่สะสมความคิดเกี่ยวกับคนพาลไว้ในใจ พยายามสะสมแต่ความคิดที่ดีงามโดยการอ่าน การฟัง การพูด แต่สิ่งที่ดีงาม เช่น อ่านหนังสือธรรมะ ฟังเทศน์ สนทนาธรรม พูดถึงคนที่ทำคุณความดี ห้า ถ้าจำเป็นต้องอยู่ใกล้คนพาลอย่างไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้ เช่น ทำงานในที่เดียวกัน เป็นญาติพี่น้องกัน ในกรณีเช่นนี้เราต้องระลึกอยู่เสมอว่าเรากำลังอยู่ใกล้สิ่งที่เป็นอันตราย เหมือนอยู่ใกล้คนเป็นโรคติดต่อต้องระวังตัว คือ ระวังความเป็นพาลของเขาจะมาติดเราเข้า ต้องหมั่นทำทาน รักษาศีล ทำสมาธิ เพื่อให้ใจผ่องใสอยู่เสมอ เราต้องระลึกเสมอว่าหน้าที่อันยิ่งใหญ่และสำคัญที่สุดในชีวิต ไม่มีอะไรยิ่งไปกว่าการปราบพาลภายในตัวเราเอง สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณแหล่งข้อมูล และขอบคุณผู้ติดตาม ขอขอบคุณค่ะ